ลำโพงบลูทูธ สิบ นิ้ว สอง ดอกไฟ RGB เต็มแผงแบบนี้นะครับ ซี เอฟ พี เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับ พี่ๆดูด้านบนการควบคุมของเขา นะ volume อยู่ตรงนี้นะครับ พี่ๆเพิ่มเบสเพิ่มแหลมอยู่นี่นะครับ กดเบสเพิ่มหรือลดเบสนะครับ มีสถานะจอดิจิตอลบอกพี่ดูนะ ผมฉันกดเป็นเบสนะครับ เบสปุ๊บ นี่พี่ๆเพิ่มไปได้ สิบสอง ระดับนะครับ ลดไปได้ถึง สิบสอง ระดับเดี๋ยวเปิดเพลงไปเล่นไปให้ดูนะครับ ไฟ RGB เปลี่ยนสีได้นะครับ แบบนี้ นะ เดี๋ยวเปิดเพลง test ให้พี่ๆฟังระดับความดัง สามร้อย วัตต์ เดี๋ยวเล่นไฟกับปรับเบสปรับแหลมไปให้พี่ๆด้วยนะครับอ้อเขามีไมค์นะครับ ยู เอช เอฟ คู่หนึ่งไมค์ดีมากนะ ให้พี่ๆพร้อมไปแล้วนะครับ หนึ่งคู่นะ มา ได้เวลาบรรเลงเพลงกันแล้วครับ ไปครับฟังเสียงเบสแน่นๆกับลำโพงตัวนี้ครับไปครับ แต่หนัก แต่เป็นล้อเลื่อนอย่างนี้นะครับ พี่ๆเป็นล้อเลื่อนแต่หนักมากนะลำโพงเขาหนักแบบ ยกไม่ขึ้น นะครับสามร้อยวัตต์เสียงกระหึ่มกระหึ่มมาปุ่มด้านบนนะทางแนะนำพี่ๆเพิ่มเติมนะครับเอียงให้ดูก็ได้นะครับอ่ะมาดูกัน ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เพิ่มไมค์หนึ่งไมค์สองเสียบกีตาร์ได้ด้วยนะครับ ลูกเล่นมี delay นะครับ ไมค์ pre นะ Echo ไมค์นะครับ ปรับเนี่ยพี่ๆกดปุ่มแล้วก็ปรับตามเขาแบบนี้เนาะทุกๆโหมดเลยนะครับ อัดเสียงได้นะครับในเพลงกอเพลงงานดีมาก ลองวางแท็บเล็ตไว้ร้องคาราโอเกะนะครับโห ตัวสุดจริงนะสามร้อยวัตต์นะพี่ๆถ้าชอบลำโพงทรงแบบนี้ไฟ RGB เต็มแผงแบบนี้มาตัวนี้ครับ ซี เอฟ พี เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับช่างแนะนำลำโพงดีๆตัวหนึ่งนะครับราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับฝากลำโพงดีๆตัวหนึ่งสามร้อยวัตต์แน่ตัวนี้